อันตรายถึงชีวิตหากมีภาวะความดันโลหิตสูง คือภาวะที่ตรวจพบว่ามีความดันโลหิตสูงในระดับที่สูงผิดปกติ คือมากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบทับเก้าสิบ มิลลิเมตรปรอท อาจไม่แสดงอาการค่ะ แต่เป็นสาเหตุทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆ เช่น โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง เส้นเลือดแดงใหญ่โป่งพอง ไตวาย หากไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องแล้วก็ทันท่วงทีนะคะ อาจถึงขั้นสูญเสียชีวิตหรือทุพพลภาพได้ อาการของผู้ที่มีภาวะความดันโลหิตสูง ส่วนใหญ่มักจะไม่แสดงอาการค่ะ แต่บางรายก็จะมีอาการปวดหัว เวียนหัว มึนงง เหนื่อยง่ายผิดปกติค่ะ ซึ่งหากมีภาวะความดันโลหิตสูงนานมากเกินไป ไม่เกิดผลดีแน่นอนค่ะ หากไม่ได้รับการรักษาอาจทำให้อวัยวะต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยถูกทำลาย ได้แก่หัวใจ สมอง ไต หลอดเลือด เนื่องจากภาวะความดันโลหิตสูงค่ะจะทำให้ผนังหลอดเลือดแดงเนี่ยหนาตัวขึ้นนะคะ แล้วทำให้รูเล็กลงทำให้เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ได้น้อยลงด้วย ส่งผลให้อวัยวะเหล่านั้นนะคะทำงานไม่เป็นปกติ หากถูกทำลายนานเข้านะคะ ก็จะเกิดความรุนแรง ส่งผลให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้ และที่สำคัญนะคะ ก็จะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ สอง กรณีใหญ่ๆเลย กรณีแรกค่ะ ภาวะแทรกซ้อนจากความดันโลหิตสูงโดยตรง ก็จะมีหัวใจวายเฉียบพลัน ภาวะที่สองค่ะ เกิดจากหลอดเลือดตีบตัน หากเกิดบริเวณหลอดเลือดหัวใจนะคะ ก็ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ซึ่งอาจทำให้เสียชีวิตกระทันหันได้ หากเกิดที่บริเวณหลอดเลือดในสมอง ก็จะทำให้หลอดเลือดนะคะตีบตัน อุดตัน และเสี่ยงที่จะเกิดอาการเส้นเลือดแตกและทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตหรือรุนแรงก็ถึงขั้นเสียชีวิตกระทันหันได้เลย หากเกิดบริเวณที่ไตค่ะ ก็ทำให้ไตวายได้ข้อควรระวังค่ะที่ใครที่มีภาวะความดันสูงนะคะ นั่นก็คือหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ค่ะ เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนแล้วก็งดสูบบุหรี่นะคะ แล้วอาการที่ควรรีบพบแพทย์เลยนะคะ แบบด่วนมากๆเลย นั่นก็คือมีอาการเจ็บที่หน้าอกอย่างรุนแรงค่ะคล้ายมีอะไรนะคะ มาบีบรัดตรงกลางหน้าอกอาจร้าวไปถึงขากรรไกรแล้วก็แขนซ้าย อาจมีอาการอื่นร่วมด้วยค่ะ เช่นเหงื่อออกคลื่นไส้หายใจลำบากค่ะหน้ามืดคล้ายจะเป็นลม บางคนก็ถึงขั้นหมดสติเลย บางคนค่ะ ก็จะมีอาการเจ็บหน้าอกนะคะ แล้วก็ปวดท้องรุนแรงแล้วมีอาการร้าวไปถึงหลัง บางคนก็จะมีอาการเหนื่อยง่ายผิดปกตินะคะ หัวใจแล้วก็ชีพจรเนี่ยเต้นไม่เป็นจังหวะ ปวดศีรษะเฉียบพลันค่ะ แล้วก็มีอาการปวดอย่างรุนแรงด้วย ปวดตึงร้าวไปถึงท้ายทอยนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าเป็นไมเกรนเนาะ แต่จริงๆแล้วอาจจะมีภาวะความดันโลหิตสูงอยู่ก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องรีบไปพบแพทย์ด่วนๆนะคะ เพื่อที่จะทำการตรวจเช็คแล้วก็ทำการรักษาได้อย่างทันท่วงที หากใครที่มีอาการเหล่านี้นะคะ บอกไว้เลยว่าอย่าปล่อยไว้นานค่ะ ยังไงก็รีบไปตรวจเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าเราเป็นอะไรกันแน่นะคะ หากใครสนใจที่จะดูแลสุขภาพเบื้องต้นนะคะ ในการดูแลป้องกันตัวเองจากการที่เรามีภาวะความดันโลหิตสูง หรืออยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ แนะนำนะคะ ทานเลซิตินคู่กับโคซานอนนะคะ เพราะเขาจะมีส่วนช่วยในการที่จะป้องกันการเกิดภาวะความดันโลหิตสูง และก็ยังช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ด้วยแบบปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ หากใครสนใจนะคะ สามารถทักที่กล่องข้อความได้เลยค่ะ